เรียนคณะกรรมการพิจารณายกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีในสถานศึกษา ดิฉันนางอรสาสิทธิ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี พูดถึงด้านความเป็นแบบอย่างต่อศิษย์ ในฐานะที่เป็นตัวแทน บุคลากรทางด้านการศึกษา หรือพูดถึงความเป็นครู เราเป็นผู้นำโดยเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียน เพื่อนร่วมงานและชุมชนของเราทุกวันในด้านต่างๆ เรามีหน้าที่รับผิดชอบที่สำคัญในการกำหนดความคิดเห็นและการกระทำของผู้อื่น โดยเฉพาะนักเรียนของเรา เราพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างที่สำคัญในการเตรียมความพร้อมให้พวกเขาทำหน้าที่เป็นผู้นำในปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ก็ตาม เรามีบทบาทความเป็นผู้นำที่สำคัญในโรงเรียนและชุมชนของเรา และผู้คนมักมองมาที่เราเพื่อเป็นตัวอย่าง ในฐานะแบบอย่าง สิ่งสำคัญคือการกำหนดความคาดหวัง ความเป็นเลิศให้กับตัวเองในทุกสิ่งที่คุณเป็นหรือทำ และสะท้อนความมุ่งมั่นต่อความคาดหวังเหล่านั้น ในการกระทำประจำวันของคุณ ยึดมั่นในคำพูด ทำตามที่พูด ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่มีต่อนักเรียน บทบาทที่เป็นมากกว่า เพียงครูผู้สอน แต่พยายามเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้ศิษย์ได้พัฒนาความเป็นคนดี และมีคุณธรรม ครูควรมีคุณลักษณะรักวิชาชีพ ทำงานด้วยความตั้งใจ และให้ความรักความเมตตา แก่ศิษย์อย่างเสมอหน้า นอกจากนี้ ครูควรให้ความคิดสร้างสรรค์แก่ศิษย์ เพื่อให้นักเรียนสามารถคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในอนาคตได้อย่างมีคุณภาพ ขอบคุณค่ะ